ดราก้อนบอลLive-Action ที่ดูดีที่สุดณตอนนี้อะนะ และดราก้อนบอลเรื่องนั้นนั่นก็คือดราก้อนบอล Magic Begin ซึ่งภาพยนตร์เรื่องนี้เป็นการสร้างของทางไต้หวัน ที่เป็นการสร้างแบบยุคนั้นนะครับ แบบว่าไม่ได้ขออนุญาตเจ้าของลิขสิทธิ์ก่อน ก็หยิบกันไปสร้างแบบดื้อๆนั่นแหละครับ แต่ก็ต้องบอกเลยว่ามันออกมาดูดีมาก ไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าหน้าผม ตัวละครที่มีอยู่ในมังงะ ก็ได้มาโผล่ในเรื่องนี้ด้วย มาหมดเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นโกคู เป็นบลูมาเป็นหยำฉา อุลอน หรือว่าผู้เฒ่าเต่าก็ยังมากับเขาด้วย แล้วก็บางฉากในเรื่องนี้มีการมาถ่ายทำในประเทศไทยด้วย มีฉากเป็นวัดเป็นหมู่บ้าน มีพระพิโกโลปล่อยพลังใส่พระ สุดมัน การผจญภัยของโกคู และเหล่าเพื่อนพ้องหยำฉากัวหือ เอาเป็นว่าไปดูกันเถอะครับผมสำหรับ Dragon Ball Magic Begin ด้วย
<laughs> หน้าหวานกันทุกวัน มึงอย่าเป็นตุ๊ดนะ